เจอมนะคะก็เลยมาที่ศาลเจ้านี้เป็นศาลเจ้าเก่าแก่ฮึอมานี่ที่ไหนกันาะก,กาลาสก้า 違うやつだ。ガラスじゃないの？ガラスじゃない。ああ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 。あ！間違えて持ってきた。普通に入るか。普通に入ろうか。何この人。わ <laughs> かんない。保管のところ行くじゃあ。間違えたわ。持ってこなかったわチケット。<laughs> この人。<laughs> じゃあまたこれか。今度来 มาที่บ้านคุณนานะคะนี่เป็นแบบว่าคิมพเแบบญี <the notes> <lerde> ่ปุ่นอาจังก่อนเ่จเอาอ้าวจังอาจังกอนที่จังพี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 จังอเคเอนนี้คันังไตนก วันนี้กินอะไรกันบ้างคะวันนี้เป็นวันหยุดของโชตตซังเราก็เลยจะไปทา่นอกก็จะไปกินเบอร์เกอร์ที่แพลนทรีเพราะว่าถูกแล้วก็อร่อยเพราะว่า อากาศร้อนมาก34มองศาแล้วที่ญี่ปุ่นโอไมค์ oh ล่าสุดเช็คอุณภูมิที่กรุงเทพ25่องศาในขณะที่ประเทศญี่ปุ่น34องศาร้อนมากโอชมาลูกค้าอิตะโอชีเดสกะเจ้าตาว่าน,นี่ที่มันสกัเช็คกินเช็คกินนามะอุสะกันนะโอ้ โอชิ and cokly feel ซอฟต์ตอตอนนี้กำลังมามาที่ร้านซอฟต์ครีมนะคะเป็นแบบว่าซอฟต์ครีมที่ทำจากนมสดจากเต้าแท้่เลยอืมโอชิโอชิเลย่หอืมอร่อยี่สดเลย <Awesome. S 2> อ๋อส่วเขาบอกว่าที่นี่ร้านนี้แบบว่าซอฟต์ครีมอร่อยที่สุดในจังหวัดติชิกาวะคอนเฟิร์มโดยโชต่ชิมที่นี่มันก็จะเป็นแบบว่าที่เด็กๆอะไรเงี้ยมาดูสัตว์ดูอะไร้ได้นะม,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 มีม้ามีแพะมีวัวมีควายไหม <c oughs> ก็เป็นแบบเนี้ยที่โลง่ลงๆเป็นแบบ เรอคล้ายๆฮอกไกโดอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นร้านร้านซอฟต์ครีมนะคะคือแบบว่าล่มลื่นแล้วก็มีเนี่ยเป็นทุ่งข้าวโพดเป็นเมสเมสเขาเรียกว่าอะไรนะเมสเมสไทยกวนนันดาเกเมสเมสเขาองกดไม่รู้ว่าเขาองกดข้าวโพดอะไรอย่างเงี้ยยัง อ๋อกำลังกินข้าวอยู่ไปที่นี่กันอุางอุางิเราจะ้อก่อนเรออุ้งก็ซื้อเหระนี่ให้อาหารได้ด้วยนะคะแต่ว่าเขาจะมีเวลาให้เรามาตอนเย็นแล้วก็เลยให้ไม่ได้นี่ก็ก็ะต่ายน้อยขุดดู ขุดจะเป็นรูขนาดเลย้ยมีอยู่ข้างในตัวหนึ่งด้วยกะายเขาชอบขุดรูเหรอมีตัวอยู่ข้างในข้างในตัวเอยทุกตัวคือนอนหลับนอนกันแบบหมดแรงแล้วอะคือ <c oughs> คือนอนแบบนอนสบายใจมาก <c oughs> นึกว่านอนอับแดด <c oughs> ดูตัวนี้เอ้ย แต่และตัวนี่อนอนกันนิ่งมากเลยอ่ะมีแพะแพะหรือแกะจ๊ะ <c oughs> มเรยกัตัวสกัดแพะกดแล้วแพะกดแล้วจะพุ่งแล้วนะ่ะ <c oughs> ดูดู <c oughs> มน้าหน่อยกินอะไรอ่ะ <c oughs> กินอะไรอ่ะ อุย้ยมันมันจะพุ่งป่ะวะไฮ <Hi. S 1> <laughs> โอเคไม่ได้พุ่งนะคันเฉยๆโอเคกินข้าวกินข้าวอร่อยไหม <laughs> อย่ามาดูได้ไหมขอความเป็นส่วนตัวได้ไหม <laughs> โอเคไปแล้ว <laughs> มาแล้วท่านโชตะ ร้อนไหมไปเล่นกันเริ่มจากตรงนี้นะเกมอเกมหนูดูดูนนี่ออชนายเดะอชนาเดะให้ก่อนดเกมนี้คือห้ามตกนะคะไม่เห็นเห็ルル้่ายๆง่ายง่าา ラも早くしないと後ろから来てるよラ <laughs> も大丈夫もうちょっと運動した方がいいんじゃない <laughs> 落ちすぎだよシャラさん、シャラさや,めやらてみてやらないよ疲れたお前、歩きなきゃお前におっとでいすいわね、でお前ちっちゃいんのも <laughs> こ前 ว้าวยน่ากินมากเควยเตี๋ยวน้ำใสของคุณแม่ค่ะมีอันนี้ด้วยให้มีบอกว่าเป็นถ้วยน้ำจิม้มให้ราดได้เลยอกา็กควร้านคือมีความแบบไทยมากให้อะไรซัำเธอไปแตงกวอ่ あっさりしていますあのここに石川県に八番ラーメンだけど、うん、八番ラーメンよりもあっさりしてる <laughs> なんでだろう美味しいうん美味しい美味しい麺麺いただきますはい麺は麺始めてあこんな麺だわ美味しい,しい <laughs> ご飯の麺からなますどうですか

温かいも、ムーでん、美味しい。美味しい。美味しいうん。なんか日本で豚あるか。うん。あ本当おしゃしてるよ美味しいわ。か <laughs> よかった。よかった。お肉お肉何作ナム作りたいの。いつも作ってるのやすお母さん食べたり。はい。これ欲しい。<laughs> でも、うん、どうしてもこれできない。

ごごううささままででししたたかかかかっありがとざいいいいいすすすんどてても初めみんな初めてお母さんの「くんめえ」「ありがとうございます」「コクンハー」